ชีวิตแต่ละคนยืนคนละจุดเจอกันคนละอย่าง วันนี้เรามีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน ก็ขอเพียงแค่เป็นพลังกำลังใจ คุณมาฟังหนึ่งคลิปนะ ไม่ใช่ทั้งชีวิต เอาแค่ช็อตเด็ดมาเล่าสู่กันฟัง อย่าเพิ่งตัดสินใครเด้อพี่น้องนะเนาะ ใครไม่เจอเนาะ อยู่จุดนั้นนะ จุดที่แย่ๆ อย่าเพิ่งหัวเราะ เราต้องมามองในหัวใจว่า เขาผ่านมาได้ส่ำใด วันนี้ชีวิตเขารุ่งเรืองดีขึ้น เขาปล่อยวางความทุกข์และสิ่งที่เจอได้ส่ำใด ตรงนั้นเดะ เจ้ามีความคิดแบบเขาบ่ ถ้าเฮาเจอ เฮาสิบ่ตายไปตั้งแต่ปางก่อนบ่ ลองย้อนคิดและเปรียบเทียบสิ ไม่มีใครอยากเจอเรื่องร้ายๆ ไม่มีใครอยากเจอเรื่องที่แย่ๆ นะ แต่ชีวิตคนมันเทียบกันบ่ได้อีหลี เลือกเกิดบ่ได้ แต่เลือกที่จะสู้ ดิ้นรนเอาตัวรอดได้จนถึงทุกวันนี้ นี่ต่างหากนับถือน้ำใจ พี่น้องเอ้ย ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ พี่น้องค่ะ สู้ๆ กันต่อไป ขอบคุณ ขอบคุณทุกเรื่องราว